แล้วเราเดินสักพักไม่นานนักถึงนาตาเพชร มาลงเคียวแล้วก็เกี่ยวกันก่อนแดดไม่ทันร้อนนะประเดี๋ยวก็เสร็จ
สำนวนชวนสนุกที่แต่งตามลีลากลอนหัวเดียวหรือกลอนลงท้ายเป็นสระเสียงเดียวกันเช่นกลอนไลกลอนลากลอนลีและกลอนเล็ดเล่าเรื่องจากท้องทุ่งเป็นบทเพลงเกี่ยวข้าวอยู่กับคนพื้นบ้านและทุ่งนาบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองมาไม่น้อยกว่า 40 ปีจนวันนี้ถ่ายทอดโดยเยาวชนและผู้สนใจมาเรียนรู้ที่ศูนย์ตุ๊กตาชาววังของตำบลโดยเวลาซักซ้อมจดจำจังหวะการร้องร่วมกันเพียงไม่กี่ชั่วโมงแล้วขึ้นเวทีร้อยรสเรื่องราวเพลงเกี่ยวข้าวนาตาเพชร
พอมาได้ยินนะครับเรื่องราวเรื่องจริงที่เขาว่ากว่าจะแต่งได้ ต้องมีวิถีชีวิตต้องดูอะไรต่ออะไรการละเล่นแบบเก่าๆอย่างเงี้ยครับก็เลย ภูมิใจแล้วก็อยู่ใกล้ๆบ้านก็เลย มาต้องมาให้ได้อะไรเงี้ยครับ
ตัวตะเพชรนาตะเพชรแกไม่มีหรอกแต่มีนาเยอะคนมีเยอะ ก่อนนี้นะเดี๋ยวเก่า
เป็นที่นาของชาวบ้าน
แล้วเพลงเก่ามันจะมีอยู่ไม่เยอะหรอกแกมาแต่งเอาใหม่แต่งเป็นนาตะเพชรให้เป็นเรื่องเป็นของกันไป
ตัวของพี่นี้จะเกี่ยวน้องขอดูเขียวของพี่ชายมาจากโลก
ได้ยินกันบ้างแล้วนะคะว่าเพลงนาตาเพชรความเด็ดนั้นก็อยู่ที่กลอนเล็ดค่ะแต่งอย่างอารมณ์ดีนะคะแล้วก็ทำให้เห็นถึงวิถีของท้องทุ่งค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีการสอนให้กับเด็กๆที่อยู่ในชุมชนที่บางเสด็จกันไปบ้างแล้วนะคะแต่ว่าเว้นช่วงไปค่ะก่อนที่จะมาเปิดกว้างอีกครั้งหนึ่งทำให้คนจากหลากหลายจังหวัดเลยค่ะได้มาเรียนรู้ที่มาของบทเพลงค่ะ
แม้เพลงเกี่ยวข้าวมีมาเนิ่นนานหากไม่ได้ถูกบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรทำให้ลบเลือนไปไม่น้อยกระทั่งครูมังกรบุญเสริมพ่อเพลงจากอ่างทองรวบรวมและแต่งใหม่เมื่อปี 2522 ทำงานกับคู่ชีวิตอารมณ์บุญเสริมติดตามไปร้องโต้ตอบจนหลังปี 2540 บทเพลงนาตาเพชรถูกบรรจุเข้าสู่หลักสูตรการสอนเพลงพื้นบ้านในสุพรรณบุรีและจังหวัดใกล้เคียงจาก 10 เพลงจนเป็นที่รู้จักแพร่หลาย และเป็นที่มาให้มนกฤษธรรมปิยศิลป์ศิษย์รุ่นท้ายๆที่ได้ร่ำเรียนเพลงครั้งครูมังกรยังมีชีวิตหรือฟื้นบทเพลงผ่านการอบรมและสร้างพื้นที่เล่าประวัติความทรงจำของบทเพลง
ครูมังกรได้จัดโครงการอบรมเพลงพื้นบ้านนะครับ ทีนี้ผมก็เลยก็ได้เข้าร่วมเรียนอบรมก็จะมีเพลงเรือเพลงเกี่ยวข้าวลำโทน ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้ซึมซับความชอบ แล้วก็เริ่มเล่นกับครูมังกรได้ออกงานแสดงต่างๆ แล้วก็เลยจนมาเป็นหลักในการสืบสานต่อจากครู
แต่บังเอิญแม่ ได้พบเอกสารที่พ่อบุญเสริม เขาไปสอนอยู่วิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรี แม่เห็นเนื้อหาเนี่ยมันมีคุณค่า แม่เลยบอกว่าให้มันอยู่ ในระบบอยู่ในสารบัญว่าเพลงหนึ่งเกิดจากมันสมองของชาวนา ที่ ตำบลบางเสด็จ ขอกราบงามงามท่านวัฒนธรรมที่ใจ
แม้ครูมังกรบุญเสริมเสียชีวิตไปแล้ว 6 ปี หากเพลงนาตาเพชรไม่ได้ลบเลือนตามไป เพราะยังมีพ่อเพลงแม่เพลงนำไปแสดง เพราะเห็นความโดดเด่นด้านฉันทลักษณ์และเนื้อหา ถ่ายทอดมาถึงศิษย์กับคณะเพลงพื้นบ้านเล็กๆในจังหวัดอ่างทอง สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา และกาญจนบุรี และทุกวันนี้รวบรวมกลอนเพลงนาตาเพชรไว้เพื่อการเรียนการสอนราว 16 บท นำมาอบรมเป็นความรู้ในโครงการร้อยรสบทเพลงพื้นถิ่น สืบศิลป์ถิ่นนาวา ต่อเนื่องอีกปี เป็นมหกรรมเพลงพื้นบ้าน 1 วันเต็มที่ผู้เรียนได้เสริมประสบการณ์ และเพิ่มผู้ชมในรูปแบบออนไลน์ น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน
มันชันกกมันก็รกได้ยา